นะครับ ตลอดไปนะครับ ก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ กับทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคู่หูหน่อยครับ
อ่ะหลับละมั้งครับสงสัยไปกับชามาดิพีทแล้ว
ก็ ว่าอยู่เมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่มาเมื่อกี้นี่ทองนี่คนเดียวนะ
อ้าวมีรางวัลด้วยเหรอ
คนเดียวนะ
อ้าวยังไม่รู้ยังไม่หลับมานานนะไปหลับนะ
ลุงครับ ตั้งรางวัลว่าเขาตั้งกติกาว่าถ้าไม่อยู่ไม่ได้รับรางวัล
ผมเป็น อ๋อครับ
ผมอยู่ ผมได้
อยู่ อ๋อครับ
ไม่อยู่ไม่ได้ลุงเป็นสักขีพยานให้ด้วย
ครับ ใช่ใช่ ครับครับ
ผมอ่านเมนต์ให้อยู่ครับผมอ่านเมนต์ให้อยู่
เอานั่นไงมาหาช่องออกจะได้ เชิญครับเชิญครับก็เดี๋ยวกิจกรรมนะครับที่ น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับของทีม
ขอบคุณครับ
นะครับเป็นกิจกรรมสุดท้ายของคืนนี้ก่อนที่จะสนุกสนานกันต่อนะครับก็
ครับผม
จะเป็นกิจกรรมฝากส่งท้ายนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมของทางรีอานะครับกิจกรรมนี้ก็จะขอรับสมัครเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
ขออาสาสมัคร
ฮะ
3 คนต่อทีม นะครับเราแบ่งเป็น2ทีม
สามคนต่อ นี่ไง
เชิญครับเอาอย่างนี้เลยไหม
พี่
ผมเอาเจ้าของแบรนด์มาเลย
กิจกรรมความฮาเนี่ย
จะมา
มีมาหมดแล้ว
ครับ
กิจกรรมนี้คือห้ามฮา
ห้ามหา
ห้ามฮา
ห้ามหาผมเอาเจ้าของแบรนด์มาหมดทุกคนจะเป็นไรไหม
ฮาไม่ได้
ผมเอาเจ้าของแบรนด์นะเพราะว่ายูทูบเบอร์เล่นกันนานแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครเห็นด้วยยกมือ เจ้าของแบรนด์มาครับเชิญลุงพลครับผม
อ้าว
เชิญเฮียครับเชิญครับ เชิญพี่รัชนี
ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเฉย
ครับผม
ห้ามฮาห้ามฮา
นะฮะ
บอสจะแพ้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเพราะว่าบอสฮาเหมือนหนูนี่
บอสบอส
รีอาส่งตัวแทนนะครับ
แบบนี้ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ได้ครับบอส
<laughs> เดี๋ยว
ห้ามฮานะครับ
โอเคนะครับมาพี่เจมเชิญพี่อนุวัฒน์เชิญพี่อ้อมเชิญครับ
กิจกรรมนี้ไม่ขำนะครับไม่ขำ
นะ
นี
1 2 3 4 5
่
ว่าขำก็ได้
แน่
1 2 3 4 5 6ครบนะทีมละ3โอเคนะทีมละ3นะ เลือกกันใครอยากอยู่กับใครเลือกเลยครับเลือกเลย
นับ นับหนึ่งสองดีกว่า
เดินหากันเลย โอ้ แสดงเจตจำนงมากบอกว่า
อ๋อ เพื่อนครับปนเปื้อนคือไม่ตั้งใจครับปนเปื้อนคือไม่ตั้งใจ
<laughs> โอเค นะเพราะฉะนั้นเราได้2ทีมแล้วนะครับเราได้2 ทีมแล้ว
ขออนุญาตปรึกษาเป็นการส่วนตัว
นะฮะ
ขออนุญาตปรึกษาเป็นการส่วนตัว
ว่า
แล้วรางวัลเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ว่ะ
ปรึกษากันเบาๆแล้วรางวัล
เฮ้ย เราบือก่อนไหม
ว่าหันแล้วสอง
เราบือก่อน
คุณรู้ไหมทำไมดิฉันอยากปนเปื้อนกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่า
เพราะเขาเป็นคนจ่ายตังค์ไง
นั่นไง นั่นไงกูเล่นไม่คิดอีกแล้ว กติกาตั้งมาไม่คิดอีกแล้วว่าจะเชิญเจ้าของแบรนด์มาบัดเนี่ย
สิบ่ได้ให้หุ้น้
โอ ยเนาะ
สิบ่ได้ให้หุ้นบริษัทเลยบริษัท
ช่อง คู่หูรีอานี่เราจะล่มตอนนี้แหละจริงๆนะครับค่า YouTube เราที่ได้เนี่ย
พี่ทันครับใช้คำว่าหักเงินเดือนไม่ได้ครับ
<laughs>
ครับผม ใช้คำว่าหักเงินเดือนไม่ได้
อ่ะ โอเคเราได้ทั้งสองทีมแล้ว
ครับ
นะครับกฎกติกาของเราเดี๋ยวเราจะมีปรัชนี1ทีมต่อคน นะครับ
กติกามีข้อเดียว
ว่า
ห้ามขำ
ห้ามขำ
ถูกต้อง
เอาง่ายๆเลย
ห้ามขำห้ามขำห้ามหัวเราะ
ห้ามแสดงสีหน้าสีตา นะครับ
ห้ามแสดง
ห้ามแสดงอาการ
แบบนั้นไม่ได้ครับแบบนั้นไม่ได้ครับ
แบบนั้นตกรอบตั้งแต่อยู่นอกบ้านแล้วครับผม
ตกรอบครับแบบนั้นตกรอบครับ
นะฮะ
ปิดหัวปิดปากก็ไม่ได้ครับตกรอบครับ
ครับเราจะดูกับกิริยา
ถูกต้อง
เราจะให้ปรัชนียืนฝั่งนี้เราจะให้ลูกทีมยืนฝั่งนี้เพื่อที่จะได้เห็นหน้าไฟส่องสว่างชัดเจนนะครับใครมีจิ๊กจิ๊กจิ๊กเอาหมดนับหมดนะครับผม
ถูกต้อง ครับผม
ทีมที่หนึ่งนะครับขอเบิกตัวปรัชนีครับผม
ใครขำถือว่าแพ้นะครับ
เบิกตัวเดี๋ยวให้เลือกนะมี2ตัว นะครับขอเบิกตัว
ทีมแรกที่จะมองหน้าปรัสนีเราต้องเอาทีมที่ยังไม่มองหน้า
ครับ อ่าฮะ
ให้หันไปทางอื่น
ครับผม
หันหลังหันหน้าไปทางนู้นก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ได้ยินแต่เสียงแต่ยังไม่เห็นสิ่งที่จะพบ
ต้องหันหน้าไปฝั่ง
อันนี้คือคู่ต่อสู้เหรอ
อันนี้คือทีมไหนๆคนที่จะดูคือคนไหน
อันนี้ทีมนี้คนนู้น
ทีมนี้จะดู
ทีมนี้คือทีมคู่ต่อสู้
แล้วเขาจะมองเห็นหน้าไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวก็กลับหากลับหลังหันเด้
อ๋อเหรอ
ฟัง
อันนี้คือทีมคู่ต่อสู้
พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
นะครับ อย่าเพิ่งหัวครับผมอย่าเพิ่งหัวตกรอบพี่อ้อม <laughs> อะไร ไม่ทันแล้วครับผมไม่ทันแล้ว
ไม่ทันค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
รู้หรือยังครับใครคือจุดอ่อนของทีมครับลุง
ห้ามดู
ดีอ้อมครับ
โอ้ชัดเจนเลยดูดิน้ำตาหูน้ำตาแตกตอนนี้แตกแตนมาก
ลุง
โอ้ยตายแล้ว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 
เขายังไม่ทันได้ดูอะไรเลย
เอาหนูไปแทนพี่อ้อมไหม
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เอาไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผม
ไม่ทันแล้วค่ะ
นะ
อันนี้ตกรอบ3 คนเลย
<laughs> ตกรอบหมู่ต้องบอกว่าตกรอบหมู่ยิ้มมุมปากก็ไม่ได้นะผมเอาหมด จะยิกยัก
ไม่ให้เหมือนกว้างนิดนึงค่อยเอา
ไม่รู้เดี๋ยวผมใช้ดุลพินิจนะครับ
ให้เล่นจบก่อน
เดี๋ยวเราไปเฉลยที่หลัง
เพราะว่าสุดท้ายอาจจะไม่เหลือใครสักคน
ครับผม เปิดเลยนะ
เพลงมาเพลงมาสนุกสนุก
เปิดเลยนะ
อ้าวหันมาเปิด
จะเปิดจังไหนเอาหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน เอาไฟส่องได้ไหมเปิดครับ ทำทุกวิถีทาง <laughs> ได้นอนไหมครับ
ยัง
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
กี่คืนแล้วครับ
3 เกิน
ทำอะไรไม่ได้นอนครับ
ทำอุปกรณ์
เฮ้ยวัยรุ่น
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อ๋ออุปกรณ์นี้ใช้เกี่ยวกับอะไรครับวัยรุ่น
กับหา
กับห้า มีอะไรบ้างไอ้อุปกรณ์ที่เราทำเนี่ย
อุปกรณ์ที่ของเราก็คือเตรียมชาร์จแบตให้เต็มที่
พี่สู้นกรู้สึกว่า ทุกคนจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวขอโฟกัสทีละคน
อ่าฮะ ครับผมต่อหน้าอ่าฮะ
ปูโฟกัสทีละคนเลย
ครับต่อหน้า ต่อหน้าสบตาด้วยห้ามหลบตา เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอึ๊บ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 สบตาด้วยสบตาด้วยอันน่ะอันน่ะอันน่ะอันจะอันนั้นน่ะเอาอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเอา
ยัง ผ่าน
คนที่สอง
สบตาค่ะสบตา
เอาคนที่สอง สบตาใกล้ได้ครับใกล้ได้ในระยะหนึ่งคืบอันนั้นน่ะเอ๊ยังไงจ๊ะ ยังไม่ได้นอนเลย เอายังไม่ได้นอนพอกันครับผม
ผ่าน
ท่านที่สามเชิญโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ขำเองก็ได้มั้ง
รอบนี้ว่า
ผ่านค่ะทีมนี้ผ่าน
ผ่านนะครับทุกท่านผ่าน นะครับโอเค ผ่าน ผ่าน มา ทีมที่สอง โอ้ยฉันละเมอยแท่น
ทีมที่สองหันหน้ามาค่ะปรัชนีของเราออกมา
มาตัวเอาตัวเดิมก่อนผมเล่นเป็นตัวตัว
อ๋อตัวนี้เหรอ
ผมเล่นเป็นตัวตัวเลย นะผมเล่นเป็นตัวตัวเลยนะครับ มา ฮึบ ท่านแรก
ปรัชนีเราขาดของหรือเปล่าเนี่ย
สบตาครับ
ของขาดไหม
โอ้ยเจอของแข็งแบบนี้ โอ้ยต่างคนต่างนอนอันนั้นน่ะโอ้ยไม่
ผ่านยังไงก็ผ่านดูแต่ละคนละ
โอ้ยแข็งมากว่ะแข็งมากแข็งมากขออนุญาตเบิกตัวที่สองตัวแรกไม่ผ่านไป โอ้ย
เอาตัวนั้นไปเก็บเลย
ไม่สำเร็จเลยว่าตัวนี้ว่ะเฮ้ย
ไม่ใครหัวเราะสักคนเลย
ไม่โดนสักคนเลย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้นำเข้ามาจากไหนครับ
ขออนุญาตอธิบายตัวนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมากับมือ
ครับ นะฮะขอที่โอ้ยเดี๋ยว
เฮียใช้คำว่าตัวไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่น
พี่สู้ตกรอบ
ตัวเล่นตัวเล่นเพราะว่าถ้าให้ดูพร้อมกันเดี๋ยวมันจะมีเวลาทำใจไง นะครับเดี๋ยวมีเวลาทำใจนะฮะ
เฮีย
มา
หนูฝากความหวังไว้ที่เฮียแล้วนะ
ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวนี้ขายไม่ดีนี่ร้านเราล่มนะเจ๊ง3 2 1เฮ้ย เรียบร้อยสำเร็จเว้ยสำเร็จ
บอกแล้ว
ไอ้ตัวนี้ขายได้ตัวนี้ขายได้
จะให้ทำ
เฮ้ยเฮียว่าแข็งแข็งนี่เฮียไปก่อนเพื่อนเลยว่ะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งมานะครับขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนะ
มันเป็นตัวอะไร
เฮียบอกว่าเป็นตัวอะไร ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับเฮียเดี๋ยวน่าจะได้ตั้งชื่อคืนนี้นะครับตกรอบเชิญนั่งพักก่อนนะครับทีมนี้สมาชิกเราเหลือ2แล้วนะ ความหวังที่จะปนเปื้อนน้อยลงทุกที